สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับรายการอาหารนะครับ
สวัสดีครับ
ง่ายๆ by ดีเซ่คุณอาวันนี้เราจะทำอะไรกัน
ครับผม วันนี้เราจะทำมักกะโรนีทรงเครื่องครับผม
มักกะโรนีทรงเครื่องอ่ะเป็นยังไง
วันนี้ก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำซอสสปาเกตตี้ ตราดีเซ่
อีกแล้ว
ครับอีกแล้วแต่เราจะมาใช้กับเมนูผัดมักกะโรนีทรงเครื่องของเรานะครับ
อ่ะ
ซึ่งก่อนอื่นก็ขอแนะนำเครื่องปรุงนะฮะเราก็จะมีมักกะโรนีนะฮะ เราก็เหมือนเดิมครับใช้เวลาในการต้ม15นาทีจะได้ออกมาเป็นมักกะโรนีรูปทรงแบบนี้
สิบ อันนี้ต้มแล้วเนาะ
ตอนหนึ่ง ครับต้มแล้วครับ 1เสิร์ฟ1จานสำหรับ1คน
โอเค อ่า
หรือ2คนก็ได้ทั้งหลัง
ได้ฮะ
ครับผมก็ เราก็มีนะครับเป็นปลาหมึกแล้วก็ กุ้งนะฮะ แล้วก็มีซอสสปาเกตตี้ตราดีเซ่ของเราแล้วก็มี น้ำเชื่อมนะฮะแล้วก็มีซีอิ๊วขาวแล้วก็มีไข่ครับ แล้วก็มีน้ำมันมะกอก แล้วก็มีผักเครื่องเคียงซึ่งมีหอมใหญ่ครับแล้วก็แครอทแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมครับผม
เริ่มหิวละมาดูกัน
ครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับเราใส่น้ำมันไปเลยครับ1ช้อนโต๊ะครับผม
ต้องเป็นน้ำมัน
น้ำมันมะกอกครับ
เอามะกอกจะดีที่สุดต่อสุขภาพนะฮะ
ครับ คือจริงๆแล้วเราใช้น้ำมันตระกูลถั่วเหลืองก็ได้น้ำมันมะพร้าวน้ำมันดอกทานตะวัน
ครับ
อะไรก็ได้ครับแต่เราเน้นสุขภาพเราต้องเป็นน้ำมันมะกอก
ต้องมะกอก
ครับผม
ลดคอเลสเตอรอลแล้วเราใส่
ครับ ก่อนอื่นครับเราใส่ซอสสปาเกตตี้นะฮะ
ฮะสปาเกตตี้ใส่ได้เลยเหรอ
ใส่ได้เลยครับผม
เออเยี่ยมจริงๆดีเซ่เรามาดูกันลองดูสิไหนมันจะอร่อยจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใส่4ช้อนโต๊ะนะครับ
4 ช้อนโต๊ะ
ครับผม
4 ช้อนโต๊ะจดไว้เลยนะจดไม่มีที่ไหนในโลกนี้ที่นี่ที่เดียวนะฮะสูตรดีเซ่
ครับผมแล้วเราก็คลุกเคล้านะครับ แล้วเราก็
คลุกคุณได้ไหมฮะ
ได้ครับผม <laughs>
คลุกเขาก็ได้คลุกคุณนะมา
เราจะใส่มักกะโรนีนะฮะ
อ๋ออันนี้ทอดไปเลย
เราคลุกไปเลยครับผม นี่ครับ
ครับ มา
ไข่คู่ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเงาครับไข่สองใบไข่คู่ครับผม
ต้องคู่นะ
โอเคครับ เริ่มมีกลิ่น
อ๋ออันนี้คลุกกันไปได้เลยเหรอ
คลุกได้เลยครับ
เออเนาะ
เราจะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ครับครึ่งช้อนโต๊ะครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะซีอิ๊วขาวนะฮะ
ครับแล้วก็น้ำเชื่อมนะครับทำจากน้ำตาลทรายออร์แกนิกนะฮะ
ครับอันนี้ก็
ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
ครับผม
จดนะครับจด
ครับใกล้แล้วครับกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว
ถ้าทีวีเราสามารถมีกลิ่นได้จะได้กลิ่นเหมือนผมนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
หอมมากมากไม่ใช่หอมอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
มา
เราก็ใส่แครอทนะครับซึ่งจะเป็นผักที่สุกยากเราต้องใส่ก่อนนะฮะ ตามมาเราก็จะใส่หัวหอมนะฮะหอมใหญ่
ครับ ฮะ
แล้วก็มะเขือเทศครับขึ้นอยู่กับตามชอบของผู้บริโภคเลยครับ
ครับ อ๋อครับโอเค
ได้ครับ
ครับครับมะเขือเทศ
มะเขือเทศครับ
นะไหว้นิดนึงพระเทศเรายังไหว้นะไม่ใช่นะมะเขือเทศของกิน ต่อแหมเดี๋ยวโดนตะหลิว อ่ะต่อครับ
โอเคครับ
ฮะ
พอเราเห็นว่า ผัดมักกะโรนีเรานัวแล้วนะครับเราก็จะใส่ต้นหอมนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นหอม
ครับ ใช้คำว่านัว
ครับผม
นัว โอเค
นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ปิดแก๊สครับผม
ป
พิร้อมตักเสิร์ฟครับ
ดแก๊สครับพร้อม พร้อมใส่จาน เราก็จะมาพร้อมกิน
โอเคครับ
ครับเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคตัดก่อนเพื่อที่จะถ่ายภาพนิ่งแล้วเดี๋ยวจะได้เอาไปลงทำเป็นเมนูไม่งั้นกินแล้วเดี๋ยวเละ
ใช่เดี๋ยวผักชีแปะหน้าหน้า
อันนั้นหยุดแล้วใช่ไหม อันนั้น